23 ไร่ผมได้ไป 29 เกวียน 84 ถัง ตั้งแต่ทำนามาก็ไม่เคยได้ขนาดนี้
โอทรีนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับผมศราวุธทัพทวีนะครับ
ปลูกข้าวแปลงที่ใช้โฟทีนี่23 ไร่
ใช่ครับ 23 ไร่ผมได้ไป 29 เกวียน 84 ถัง
แปลงที่พี่ปลูกเนี่ยปกติ 23 ไร่เนี่ยค่าเฉลี่ยของที่พี่ปลูกเนี่ยมันจะได้ประมาณสักกี่เกวียนนะครับ
ก็เต็มที่เลยนะที่ปลูกนะ เก็บเกี่ยวฤดูนี้จะได้ประมาณ 25 เกวียนเต็มที่ 23 ไร่อะ
โมงนั้นอัดปุ๋ยอัดยาเยอะไหม
23 ไร่ปุ๋ย 30 เทินครับ 30 กระสอบเทิน
30 กว่ากระสอบ
ครับ ถ้ายาจะอยู่ประมาณ ต่อครั้งประมาณ 3-4 พัน ฉีดประมาณ 4-5 ครั้ง
ซัดค่ายาไป 20,000 แล้ว
20,000
ค่าปุ๋ย 30 กว่ากระสอบ
30 กว่ากระสอบก็
กระสอบละ
ประมาณ 15,000 ถึง 20,000
เสีย 40,000 แล้วนะ
ประมาณนี้ครับ
40,000 23 ไร่ไม่รวมค่าไถค่าหว่านค่าแรงต่าง
ใช่ใช่ ไม่รวม
พอพี่เริ่มใช้ 4T เนี่ยคราวนี้จากที่เคยใช้ปุ๋ย 30 กว่ากระสอบ เริ่มลดลงมาเหลืออะไร
ก็ลดเหลือ 20
ประหยัดไปแล้ว10 กว่ากระสอบ
ครับ
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อรา
ไม่มีไม่ใช้ เพราะผมใช้ยาฆ่าแมลงตัวเดียวทำปักดำ
ไม่ใช้เลย
20 เมษา
เอาฮะ
20 เมษานี่ก็ร้อนสุด
ร้อนร้อนตับแลบเลยเลยพี่
ๆใช่ แล้วก็มาเก็บเกี่ยวช่วงปลายเดือนกรกฎาคมประมาณ 98 วัน ตลอดฤดูกาลของข้าวกข 41 เนี่ย
กข41 กข41
ใช่ครับ ตั้งแต่ทำนามาก็ไม่เคยได้ขนาดนี้ เต็มที่นะ ถ้าได้ขนาดนี้ก็คิดว่าปุ๋ยยาก็ต้องเพิ่ม แต่อันนี้ปุ๋ยยาลด แต่ได้ผลผลิตเพิ่ม
ปุ๋ยลด <laughs> จริงไหมพี่
เอาบอกกันตรงๆแล้วกันผมเหลือหลักแสน
จ้ะ กำไรเหลือ
คราวนี้หลักแสนครับ
เกินมาจากปกติใช่ไหม
เกินครับ